สวัสดีค่ะ บริษัท ENDUPAK จำกัดนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงรูปแบบการดำเนินธุรกิจตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน การดำเนินธุรกิจตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะ เป็นทางเลือกที่มุ่งให้ความสำคัญกับการเลือกใช้วัสดุ การออกแบบผลิตภัณฑ์ การใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีในกระบวนการที่เกี่ยวข้องตลอดวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นำไปสู่การไม่มีของเสีย มลพิษ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตลอดทั้งระบบสินค้าและบริการ สามารถแบ่งรูปแบบธุรกิจออกเป็น ห้า ประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง Circular Design มุ่งเน้นการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น ผู้ใช้นะคะสามารถซ่อมแซมอัปเกรดปรับปรุงหรือตกแต่งใหม่ได้ รวมถึงการออกแบบให้เอื้อต่อการนำผลิตภัณฑ์ไปใช้รีไซเคิลได้ง่าย หลังจากที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ ซึ่งโมเดลธุรกิจในรูปแบบนี้นะคะ จะต้องอาศัยการวางแผนเชิงธุรกิจ ตลอดทั้งห่วงโซ่คุณค่าเพื่อเพิ่มโอกาสในการนำผลิตภัณฑ์ หรือชิ้นส่วนของผลิตภัณฑ์ไปใช้ซ้ำให้ได้มากที่สุดค่ะ สอง Circular Supply เป็นการนำวัสดุจากการรีไซเคิล วัสดุชีวภาพ Bio-based Material และวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้มาใช้เป็นวัตถุดิบหลัก เพื่อลดการใช้ทรัพยากรในการผลิตและลดการเกิดของเสีย ตลอดจนการใช้พลังงานหมุนเวียนในกระบวนการผลิตปัจจุบัน โมเดลธุรกิจในรูปแบบนี้นะคะ ได้รับความนิยมอย่างมาก และมีการนำไปใช้อย่างแพร่หลายในธุรกิจขนาดใหญ่ค่ะ สาม Product as a Service มุ่งเน้นการนำผลิตภัณฑ์หรือสินค้ามาใช้บริการในรูปแบบการเช่า หรือการจ่ายเมื่อใช้งาน Pay for Use แทนการซื้อขาด ซึ่งเป็นการลดภาระผู้ซื้อในการดูแลรักษาผลิตภัณฑ์ ในขณะเดียวกันค่ะ เป็นการช่วยลดการซื้อที่ไม่จำเป็น และทำให้เกิดการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ สี่ Sharing Platform มุ่งเน้นการใช้และแบ่งปันทรัพยากรร่วมกัน เพื่อการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยธุรกิจที่นำ Sharing Platform ไปใช้นะคะ เช่น การแบ่งปันพื้นที่หรือสถานที่ทำงานร่วมกัน การเช่าพื้นที่ระยะสั้น หรือการเช่าเครื่องมือหรืออุปกรณ์ค่ะ ห้า Resource Recovery การออกแบบให้มีระบบนำกลับหรือ Take Back System ในกระบวนการเพื่อนำวัตถุดิบเหลือใช้หรือผลิตภัณฑ์ หรือสินค้าที่ถูกกำจัด ซึ่งยังคงสามารถใช้งานได้กลับเข้าสู่กระบวนการใหม่ เพื่อลดการเหลือทิ้งให้มากที่สุดค่ะ การดำเนินธุรกิจตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะ จะช่วยสร้างมูลค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด และนำไปสู่ระบบเศรษฐกิจที่มีความยั่งยืนไปพร้อมกับการช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หากลูกค้าท่านใดสนใจถุงมุ้ง ถุงคลุมพาเลทรีไซเคิล สามารถทักเข้ามาสอบถามที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ